สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนสิงหาคม 2556 วันที่ 28 กรกฎาคม 2556 เวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณหน้าพระวิหารวัดศรีโคมคำ นายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในโอกาสนี้ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์และสืบชะตาหลวงเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 เวลา 11 นาฬิกาที่สนามกีฬากรมทหารราบที่ 17 ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานตรวจความพร้อมด้านเครื่องมืออุปกรณ์เจ้าหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยมีกำลังพลจากทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอาสาสมัคร นำเครื่องมืออุปกรณ์เข้าร่วมตรวจความพร้อมในครั้งนี้ วันที่ 2 สิงหาคม 2556 เวลา 14 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านศพสา ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมโดยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเชียงคำ เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือในเบื้องต้น วันที่ 5 สิงหาคม 2556 เวลา 10:30 น.ที่บ้านแม่ตอมในหมู่ที่ 7 ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา จัดโครงการปลูกป่าสร้างฝายถวายแม่ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปลูกป่า เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ วันที่ 6 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกาที่แปลงสาธิตตำบลดงเจน อำเภอภูกามยาว หอการค้าจังหวัดพะเยา จัดโครงการทำนา1ไร่ได้100,000 เพื่อให้เกษตรกรพัฒนาที่ดินทำกินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงอนุรักษ์วิถีชีวิตชาวนาไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยประธานหอการค้าจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น นักเรียน และเกษตรกรเข้าร่วมโครงการดังกล่าว วันที่ 7 สิงหาคม 2556 เวลา 8 นาฬิกาที่บริเวณหน้าอาคารศาลจังหวัดพะเยา ศาลจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมเนื่องในวันระพี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการ ข้าราชการอัยการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน นักเรียน และนักศึกษา ร่วมพิธีถวายพวงมาลา เพื่อร่วมรำลึกถึงพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย วันที่ 8 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณบ้านปงสนุก อำเภอเชียงม่วน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายอำเภอเชียงม่วน หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาคี เครือข่าย และประชาชนในพื้นที่ร่วมปลูกป่า ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยา จัดประชุมสัมมนาการเฝ้าระวังและควบคุมโรคไข้หวัดนกระดับจังหวัด โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังและควบคุมโรค เวลา 10:30 น.ที่วัดพระธาตุขิงแกง อำเภอจุน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา จัดฝึกซ้อมแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ อาสาสมัคร ทีมกู้ชีพกู้ภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฝึกซ้อมแผนดังกล่าว วันที่ 9 สิงหาคม 2556 เวลา 10 นาฬิกาที่เรือนจำจังหวัดพะเยา สมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน เลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขัง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยา และสมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2556 เวลา 12 นาฬิกาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาร่วมกับสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาได้ดำเนินการประชุมหารือและสำรวจพื้นที่ร่วมกับผู้บริหารท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสำรวจออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนต้นแบบเพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำกวานพะเยาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมศาสตราจารย์เกษมจันแก้วผู้อำนวยการโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะให้บริการในการออกแบบและระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนต้นแบบเพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำกวานพะเยา วันที่ 12 สิงหาคม 2556 เวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่กวานพะเยาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจากนั้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาประกอบพิธีลงนามถวายพระพรและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่นจังหวัดพะเยา ส่วนในภาคค่ำประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เวลา 10:09 น.ที่วัดป่าแดงบุญนาคอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีปลูกต้นไม้พระราชทานต้นมเหสักศักสยามมินเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนเข้าร่วมในพิธี เวลา 10:30 น.ที่วัดศรีโคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาจัดโครงการเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมฟังเทศมหาชาติเพื่ออนุรักษ์สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไป วันที่ 13 สิงหาคม 2556 เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือโซนนิ่ง โดยมีนายฉลองเทพวิทักษ์กิจรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานมีคณะกรรมการและคณะทำงานขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรมจังหวัดพะเยาประธานสภาเกษตรกรในพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนและเกษตรกรผู้ที่มีส่วนได้เสียเข้าร่วมประชุม วันที่ 14 สิงหาคม 2556 เวลา 7:30 น.ที่บริเวณท่าเรือวัดติโลกอารามผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์วัดติโลกอารามเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 36 ปีจังหวัดพะเยาโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธี วันที่ 15 สิงหาคม 2556 เวลา 13:30 น.ที่ห้องภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานพลังงานจังหวัดพะเยาจัดประชุมโครงการบรรเทาผลกระทบจากการปรับราคาขายปลีกก๊าซ LPG ภาคครัวเรือนโดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติโครงการเพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในท้องถิ่นของตนได้รับทราบ วันที่ 19 สิงหาคม 2556 เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์สำนักงานจังหวัดพะเยาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะภาษาสู่อาเซียนเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดพะเยาเข้าร่วมประชุมเพื่อพัฒนาทักษะความรู้ด้านภาษาอังกฤษรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วันที่ 20 สิงหาคม 2556 เวลา 7:30 น.ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพะเยาจัดโครงการครอบครัวสร้างสรรค์ชุมชนน่าอยู่โดยพลังความร่วมมือของทุกกลุ่มวัยเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงช่องทางการคุ้มครองสิทธิและเรียนรู้กระบวนการยุติธรรมโดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีตัวแทนทีมสหวิชาชีพภาคประชาชนจากทั้ง 9 อำเภอเข้ารับการอบรม วันที่ 21 สิงหาคม 2556 เวลา 8:30 น.ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมแอโรบิกรวมพลคนรักแม่ 12 สิงหามหาราชินีโดยมีนายอำเภอภูกามยาวเป็นประธานมีคณะผู้บริหารอาจารย์นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 23 สิงหาคม 2556 เวลา 10 นาฬิกา ณ ที่ว่าการอำเภอเชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้นายมนัส โนนุช กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแก่ประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จำนวน 500 ชุด โดยมีปลัดจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ 20 ของทุกเดือน และสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์จังหวัดพะเยา www.phayao.go.th ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
ยืมมือสวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรยเพิ่งเคยพบมา ตะวันยอแสงแฝงเงาฟ้าดอยน้ำงาม